มีคำตอบที่ดีกว่า
ไม่เกี่ยวกับเรานะมันไม่เกี่ยวกับเขา
เพราะเรามี S Vera Plus Jello ในรูปแบบ
เออเขารู้แล้ว
ที่อยู่ในซอง
ฟังเฉย
หนึ่งร้อยซีซีตรงนี้ พกพาได้ไหมง่ายไหมครับ ง่าย พกพาแบบนี้ไม่มีใครรู้เลยว่าผมซ่อนอะไรอยู่ในกระเป๋า ถูกไหม
เขาพูดถึงอยู่คนนึง
เดินไป ทำธุระอะไรต่างๆ ถ่ายรูป ไม่รู้ว่ามีอะไรซ่อนอยู่ในกระเป๋า
ฮะ
แต่เมื่อเราอยากจะดื่มไปไง
พูดจากอันนี้แหละ
ยกขึ้นมา หมุนเกลียวออก แล้วก็ ดูดดื่มได้เลย สุดยอดไหมครับ ต่อไปนี้ จะไปทุกที่
ไม่ฉันบอกว่าฉันไม่รู
กับผม
้
ไม่ว่าจะไปต่างจังหวัดหนึ่งวันไปช่วยทีมงานจังหวัดนั้นจังหวัดนี้
ว่าฉันไม่ได้เป็นทหารหรือตำรวจฉันพูด
ก็
มันมีประโยคคำถามมาจาก
สามารถที่จะพก S Vera Plus Jello ได้ หนึ่งร้อยซีซี เรียกว่าเหมาะที่จะทานในหนึ่งวัน
อ่ะสมมติสมมติ
อาจจะทานช็อตเดียวไปเลย
สมมติว่า
หนึ่งร้อยซีซี ก็ได้หรืออาจจะแบ่งทานก็ได้
สมมติ สมมติอย่างนี้
ยกเท่ๆมา
สมมติไอ้หนูนะโทรมาเล่าให้ฟัง
เป็นไงสักจิ๊บสองจิ๊บ
เล่าให้เธอฟัง
แล้วยังไงต่อ
เออแต่ไอ้หนูพูดถึงปุ๊บ
ปิดฝาสดชื่นขึ้นแล้ว ปิดต่อ
ก็ไม่เล่าให้เธอฟัง
บ่ายๆเป็นไงครับ
มันไม่เกี่ยวกับเธอแล้วก็ไม่เกี่ยวกับฉัน
ยกขึ้นมาอีกจิบทีละติดทีละติด แต่วันหนึ่งหมดซองพอดีพอดีเลย
ฉันก็ไม่รู้ฉัน
นี่คือ
เออ
สิ่งที่พวกเราทุกคนเนี่ยสามารถที่จะพกพาไปได้ทุกที่
ไม่งงนะ
และ S Vera Plus ผมคงไม่ต้องพูดถึงสรรพคุณว่ามันสุดยอดอย่างไร
โหล
เพราะ
ไม่งงใช่ไหม
นี่คือผลิตภัณฑ์ที่ลดการอักเสบได้ดีที่สุด
ฮะ
ร่างกายของเรามีปฏิกิริยาอักเสบเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นอะไรตั้งแต่หนังศีรษะอักเสบ
พูดดังๆไม่งง
เยื่อบุตาอักเสบตาแดง
เออก็ไม่งงไงมันไม่เกี่ยวกับฉัน
จมูกอักเสบ ไซนัสอักเสบ คออักเสบ ทอนซิลอักเสบ เวลาเป็นโควิดใครเคยเป็นโควิดบ้างยกมือขึ้น
แค่เขาแค่ ว่าที่
หรือติดหวัดอะไรก็แล้วแต่อักเสบทางเดินหายใจ
พูด อีกคนนึง
ตั้งแต่ข้างบนเลย จนไปถึงที่ไหนหลอดลม
รู้จักใน
แล้วก็
ลูกหวัง
ปอดของเราก็อักเสบได้ ดังนั้นในช่วงโควิดระบาด S Vera Plus ของเราขายดิบขายดี เพราะมันลดการอักเสบ นอกจากนั้นเนี่ยอะไรอักเสบอีก หลอดอาหารอักเสบ กระเพาะอาหารอักเสบ คนที่เป็นโรคกรดไหลย้อน ลำไส้อักเสบ อะไรอักเสบอีก ตับอักเสบ ไตอักเสบ กรวยไตอักเสบ กระเพาะปัสสาวะอักเสบ
อยู่ไหนนี่
อะไรอักเสบอีก กระดูกและข้ออักเสบ
โหล
อะไรอักเสบอีก หัวแม่เท้าอักเสบ ไม่ได้พูดกันเลยนะ หัวแม่เท้าอักเสบได้ สำหรับคนที่เป็นเกาต์ถูกไหมครับ ก็ลดการอักเสบ
อ่านแล้วล่ะ
นี่คือผลิตภัณฑ์ที่ดีใกล้เคียงกับยาที่ช่วยลดการอักเสบ ยาที่ช่วยลดการอักเสบดีที่สุดคืออะไรครับ
อะไรนะ
สเตียรอยด์ครับ ไม่ว่าจะเป็นเพนิซิลลิน เด็กซาเมทาโซน หรือในฟอร์มต่างๆ ลดการอักเสบได้ดีที่สุด แต่ผลข้างเคียงเยอะมาก
เกี่ยวอะไรมันไม่เกี่ยวกับฉัน
ดังนั้นจึงพูดได้ว่า ว่านหางจระเข้ถือว่าลดการอักเสบได้ดีที่สุดเมื่อเทียบกับ
มันไม่ได้เกี่ยวกับฉันเลย
บรรดาพืชสมุนไพรทั้งหมดที่มีอยู่บนโลกใบนี้ครับ
เขาแค่โทรมาเมาส์เข้าใจไหมเมาส์แบบผู้หญิง
ช่วยกระตุ้นภูมิต้านทานในร่างกายของเรา ช่วยฆ่าเชื้อทั้งแบคทีเรียและก็ไวรัส และ S Vera Plus Jello นี้ช่วยทำให้ผิวพรรณของเราเปล่งปลั่งสดใสขึ้น นี่คือคุณประโยชน์ของ S Vera Plus Jello
ไม่เกี่ยวแล้ว คืออันนี้ไงโทรมาเมาส์ฉันฟัง
ใคร อยากจะพกพา S Vera Plus Jello ไปทุกๆที่ที่เราไปยกมือขึ้นหน่อยครับ
ฉันก็ฟัง
เยี่ยมเลย ผมจะดื่มทุกๆวัน อยู่ที่ว่าเดินทางหรือไม่เดินทาง อยู่ที่บ้านก็จะดื่มแบบขวด แต่ถ้าไปต่างจังหวัดหรือไปนอกสถานที่ S S Vera Plus Jello โดยที่นำเข้าจากไหนครับ ประเทศเกาหลีครับ ดูดีมีชาติตระกูลขึ้นไหม
แต่ฉันบอกว่ามันไม่เกี่ยวกับฉั
ดีขึ้นไหม นี่นำเข้าเลยนะ นำเข้ามา ดังนั้นเนี่ย ตัว S Vera Plus Jello มีคุณประโยชน์จัดเต็มของน้ำว่านหางจระเข้เท่านั้นยังไม่พอ ยังมีพรีไบโอติกกับโปรไบโอติกด้วย ซึ่งถือว่าเป็นเทรนด์ใครได้พรีไบโอติกไป ก็ทำให้เป็นอาหารที่ดีของจุลินทรีย์ ในนี้มีโปรไบโอติกด้วย เรียกว่ามีสารทุกอย่างที่จะช่วยทำให้ภูมิต้านทานในร่างกายของเราแข็งแรงขึ้นด้วย นี่คือผลิตภัณฑ์ที่ผมมั่นใจว่า S Vera